THE VERY SHOW ตอน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ THE VERY Show และวันนี้ผมมาพร้อมกับเกมนับเลข โดยกติกามีอยู่ว่าให้ผลัดกันนับเลข นับได้สูงสุดครั้งละ 3 เลข ถ้าใครนับ 20 ถือว่าแพ้ และถ้าผู้ท้าชิงแพ้จะต้องหอมแก้มพิธีกร แต่ถ้าชนะครับก็รับไปเลยเงินรางวัล 1,000 บาท
คิดว่า จะชนะไหมครับ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
โอเคครับ เดี๋ยวเราเป่ายิงฉุบกันก่อนว่าใครเริ่มก่อนนะ โอเคสอง โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าคิดเกิน 2 วิปรับฟาวล์เลยนะ
โอเค
เพราะฉะนั้นห้ามคิดนะ โอเค
หนึ่งสอง
สาม
สี่ห้า
หกเจ็ด
แปดเก้า10
11
12
13 14 15
16 17 18
19
21
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ฮะ โกงครับ เชิญครับ เขินมากนะฮะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ฮะ
แบบปิดกล้องได้ไหมแต่ขอมีปิดกล้องได้ไหม
ฮะ เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
สี่
ห้าหก
เจ็ด
แปดเก้า
10 11
12 13
14 15
16 17
18 19โอเคครับ โอเค
โอ้หอมจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ หนึ่งสองสาม โอเค ผมเริ่มก่อนหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
เจ็ด
แปด
เก้า 10 11
12 13
14 15
16 17 18
19
21
เฮ้ย ไม่ได้โกง
โอ้
มาเลยมาเลย โอเค ผมเริ่มก่อนนะหนึ่งสองสาม
สี่ห้า
หกเจ็ด
แปดเก้า 10
11
12
13 14 15
16 17
18 19
20ค่ะ
ชนะอีกแล้วอ่ะ ชนะอีกแล้วอ่ะ แพ้ครับ แพ้ฮะ ซ้ายขวาหรือหน้าผาก โอเค หน้าผากก็ได้นะ โอเค เฮ้ยเอาไม่โดนเลยอ่ะ ไม่โดน เอาใหม่ครับ กล้องเห็นครับ กล้องบอกไม่โดนนะฮะ เอาใหม่ครับ โอเค เริ่มก่อนครับ
หนึ่ง
สองสาม
สี่ห้าหก
เจ็ด
แปดเก้า
10 11
12
13 14 15อ้าวอย่าค้าง
16 17
18 19
20โอ๊ยคิดไม่ทันอ่ะ
ห้ามโก เอาเลยครับ เร็วครับเพื่อความไม่เสียเวลาครับ
อะไรเอาอะไร
หอมแก้มฮะ ผมมารับรางวัลของผมใช่ครับ อ้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย มีเล่นมุมกล้องด้วยเนี่ย เร็วๆฮะ
ได้ได้ได้ถือว่าได้ได้ปะ
คือแบบว่าถ้าช่างกล้องบอกว่าได้คือได้
เดี๋ยวโดนว่ะ
โอเค ให้ หนึ่งสอง โอเคผมเริ่มก่อนนะครับพร้อมยังฮะพร้อมนะ1 2 3
4 5
6 7
8 9 10
11
12
13 4 15
16 17
18 19
20
นั่นแหละครับตามกฎนะฮะ
เกมง่ายเนาะ
ง่ายครับง่ายมากครับ
โอเคนะพร้อมนะ
ครับ อุ้ย1 2 3
4 5 6
7
8
9 10 11
12 13
14 15
16 17
18 19
20
ยังไม่เคยแพ้ใครฮะเซียนมากครับ เอาครับตามสัญญาครับ โอเคครับข้างนี้อ่ะมาอยู่ฝั่งนี้ฮะโอเค โอเคครับ ผมเริ่มก่อนนะ1 2 3
4
5 6 7
8
9 10 11
12 13
14 15ให้คิดให้คิดให้
16
ผมให้คิด30 นาที16
16
17 18 19ให้เจ๊เต็มที่เลยครับ มา
16 17
18 19
20โอ้โห
จะเอาตรงไหนให้เลือกระหว่างหน้าผากหรือว่าแก้มสองข้างให้เลือกครับ ได้ข้างไหน โอเค โอเคครับ
ค่ะ IG นะคะ
R O N E A R E
R U B N E R U C O R O H D C N D I O S N I N E R F
R U S O L N U S A C U I R I O B C C E U B O E U ยาว
R E O A R A E Y C R L O B C D L S K.